ข่อยพอดี
ไม่ต้องตั้งหรอก
บ่ต้องตั้งดอกเจ้บ่ต้องตั้ง
ไม่ตั้ง
เอาโลด
เจ้าจะไปตั้งเฮ็ดหยังเลย
โอ้ยให้ข่อยเศร้าเมื่อยเป็นหยัง
มาข่อยสิเตรียมกระดาษไว้เจ้า
อืมกับเจ้าเมียกับเว้าเจ้าเมียไปนั่นนั่นล่ะ
อืม อันพี่น้อง ปล่อยกับปล่อยเลขอันอันโพดอันโพดกับสามตัวแรกกับมิแต่อันสามตัวแรกกับมิแต่อันบัดที่นี่ข่อยชวนหลายข่อยก็เลยบอกว่าอันเดอร์เทวดุเทวดาปล่อยไปได้ข่อยก็บ่ได้เงินน้ำโมบัดจะไปซื้อกับมิแต่ตายแต่เลขอันข่อยว่า
อืม
เออข่อยจะไปซื้อก่อนข่อยก็บ่มีเงินนะ ข่อยก็ซื้อเงินฉันเขาเรามาขายให้ข่อยพุ่นเด้ มันเรื่องของเรื่องมีแนวทมน้ำหมากบ่เนี่ย
เอา
เอาเป็นว่ากวาด
มีบ่ละหือ
ปงพี่พี่
หมากก็นะ
เอาเอาใส่พกสินเจ้าของรถเจ้
เอา VIP พอดีเขาใส่แล้วหั่น
อืม
เออ
อืม
เอาจังซั่นล่ะข่อยเขาก็เหลียวเห็น
ผู้ใดอยากได้น้ำหมากบ่ มันจังขังว่ะ
มาแค่กินดามันมาวิเศษ
อืม
หมากวิเศษว่าซั่นเอามื้อนี้มั่นใจ
อืม มื้อนี้มันใจมาเต็มร้อยผู้ใดเบิ่งผีบ้าให้ถือเลขใส่ปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะ
มั่นใจคัก เออ บ่ให้ติงในมื้อนี้เอานี่เด้อเตรียมไว้ให้
มาให้เตียง งวดนี้นะฮะแตกคักๆเขาบ่เขียนเองแล้วก็ย่ามันบ่ออก
อืม เอา ก็เขียนสิออกวันนี้ เอา
ผู้ใดสิเขียนให้ผู้ใหญ่มุนตการเขียนงาม
เอาเอาเอาเจ๊เอา
เบิกทราบก็ได้ เพราะว่าเบิกทรัพย์นั่นล่ะผู้ว่าง
เจ๊เอาข่อยซื้อให้โอ้ยข่อยซื้อให้ว่าซั่นข่อยเขียนให้ก็ได้ข่อยบ่ซื้อให้ดอก
เมื่อกี้นี่ข่อยฝัน
เออ
คักฝันแน่ฝันจะข่อยจะข่อยลุกขึ้นมาข่อยก็ปวดเบิดเอ็นต้นคอ
จ้า อืม
ปวดเบิดฟ้อนหลาย
ลืมมาดี
ฟันน่ะ
อื้อ
เอาสิบ่ได้มาฟ้อนอีหลีบ่ล่ะ
ฟ้อนแห่ต้นเงินฟอดมวนหลายผู้ใดอยู่กองหนาหมู่คนละแห่ฟอดน้ำข่อยหลายหลายพุ่นนะ
ป๊าด
อืม แห่เข้าวัด
อืม
แล้วท่านมากระทานยกพันนับเงินกองที่ข่อยแห่ไปฟ้อนแล้วร้อยเพนละยกตัวเลขคือจังแซ่
เออตัวใดล่ะนี่
รถแดงเพอเวอร์ข่อยจะได้ตาอาจจะให้ข่อยเว้าเลยบ่แล้วมาจิสาข่อยก่อนผู้ใดบางผีบ้ากดแชร์ให้แน่นะคะเด้อเพิ่นว่ามื้อนี้เจ้าแม่ห้าน้อยมาของแท้เด้มื้อนี้เด้อถือทั้งรัฐบาลไทยถือทั้งห้าน้อยพร้อม
ป๊าด เอารัฐบาลก่อน
เอารัฐบาลก่อนจัดไปแล้วข่อยหายใจก็น้ำข่อยก็บ่มีสิกินมันก็มาฮอดแล้ว
เออ เอาเอาบริการเจ๊จินดาก่อนบัดนี้นี่เอามาแน่นี่นี่เอานี้ก็ได้พี่บางนี่บ่
ม่วนปากซะก่อนแน่แล้วค่อยกินน้ำ เจ๊
ฮะ
แกเอานี่เลย
ม่วนปากซะก่อนค่อยกินน้ำทมบอกซะก่อนแน่หมด
เออ
มัน
หมด
ทุ่มออกทุ่มออก
ทมมาได้กินมันเบิดหันละ
เจ้าสิกินน้ำพาลงหมดรถบ่
แม่ง
เออ
เอาต้องเสียให้เจ้าเอา
เนี่ยแต่เราแล้วเนาะ
มานั่งแถวนี้
อืม
ได้เข้ามาซะก่อนแน่เถอะ
มันบ่ได้คายดอก
เคลียร์
มันอยู่ทางไหนปุ่มแป้งเบิดแล้ว
โอ้
อืม
เคลียร์ไว้คางก็ได้ดอก เคลียร์ไว้คาง
โอ้ผู้ใดเฮ็ดได้บ่
กินลงอีหลีบัดนี้
กับผีบ้าเนาะจักกระได
คอยละ คอยละนิ้วเข่าแล้วล่ะบัด
ฟังแต่ว่านอนอยู่ นอนแก้เสียอยู่ตลาดยุ่งบ่กัดโลด
ยุ่งบ่กัดเออ
ก็ยังว่าผีบ้าเนาะ
ก็ผีบ้า
อืม
บ้าคักบ้าแน่จนโพ่มาอันอัน
ยังละบาดนี่โอ้
จะว่าสิว่า
ย
<laughs>
หันไปพุ่นคือหัวเห็นผู้เบา
เห็นคนงามดิ
ข่อยเห็นผู้ชายบ่ได้พี่น้องข่อยตื่นเต้นข่อยฝันเมื่อคืนนี่ผู้ชายเอาข่อยจนว่าข่อยเลยแนมไปฟาดไป
อย่าไปอ่าน
แม่อย่าว่ามื้อนั้นเด้อ
ฝันอยู่ฝันกินท่ะนี่
ฟันอย่าไปอ่านกินเขาหันมาซะนะ
ฝันก็ฝันได้บักมึง
เออ
มึงเนี่ยมันมาเคลียร์ข่อยเลยอยากว่า
เจ้าเห็นมันเหลือจะคนบ่แถวนี้นี่เจ้า
เอาก็ฝันอยู่ฝันกินใช่ไหม
เราได้กินหมดแล้วขนาดพ่อใหญ่ห้าเป็นเบาหวานแล้วยังได้กิน
ฟันเอานี่เดี๋ยวนี้
กันบ่ค้ากินบ่ค้าเบาหวานน่ะข่อยเบื่อเบาหวาน
นี่
ข่อยฝันกินแล้วแล้ว มันก็หันไปแล้วนั่นก็เลยบอก
จงไว้ให้แม่รัดเนี่ยหัน นี่ว่าอุกอังเอาเด้บาดนี้เออ
จะมันอกอังเอานิ้ว
อ่านกินแต่เด็กน้อยตัว
บ่แม่นสเปกได้เฮาเลย
นี่เจนี่ฮะ
แต่ว่าเฮาฝันไปแล้วโอ้โหนะคะโอ้โหนะคะ
ปาดขนาดว่าแม่นสเปกตัวใดก็เดี๋ยวนี้มันคือคักแต่
อืม
ฟังแต่
อ่า
ค่ะ
โอ้โหเลย
เขียนหลายเที่ยแล้วที่เบิกทรัพย์
ถ้าเขียนหลายเที่ย
เออ
เอานะคะ
แล้วข่อยอยากรู้ว่าเลขเจ้ากับเลขข่อยมันสิตรงกันบ่ซั่นเด้
เข้าเรื่องเลยนะคะ พี่น้องนะคะจะเว่าหลายใหญ่ห้างนะคะ
แม่น เออ
ฝันเมื่อคืนเนี่ยฝันบาไดิมวนคักมวนเนได้เฮต้นเงินไปเนาะเฮต้นเงินไปเขาวัด เขาวัดแล้วน่ะเขาเพิ่นก็นับต้นเงิน ที่สมข่อยแห่ไปน่ะคนกับฟ้อนเยือกเนี่ยเขาไปฟ้อนพอเขาไปวัดแล้ว นับต้นเงินเรียบร้อยท่านมากระทายก
อืม
สี่ก่อน
สี่ก่อน
อืม
อ๋อเจ้า
เด่นบ่
ตัวใหญ่
เป็นตาย้านเนาะตัวนี้เนาะ
อืม
สี่หยังบัดนี้
สี่ก้อนเรียบร้อยแล้วเพิ่นละเขียนบอกว่าหกสี่เจ็ดเด้เพิ่นว่า
หกสี่เจ็ด
ๆหกสี่เจ็ด
อืม
โอ้ยบ่
นี่ บัดที่นี่คำว่าลางเด้บัดที่นี่
อืมจั่งซี้บ่
แม่นคำว่าลางเด้บัดที่นี่
อืม
คำว่าลางมัน มันเห็นชัดที่สุดน่ะ คือเจ็ดเก้า
อื
เห็นลางๆแม่นเห็นลางๆ
มสองตัวน่ะ ลงนี่ได้บ่
น่ะคือ แม่นลงนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่น
ทั้งใต้จั่งซี้เจ็ดเก้า
แม่นแต่ว่าเพิ่นเขียนคำว่าลาง
รอนิ่งไว้
มันเขียนคำว่าล่างอืม
เอารอนิ่งไว้
อืม
เออ
จั่งซี้
แม่นวันนี้โตล่างๆลอลิงอีหยังคืออันขี้กระเดียนตาแดดติ
เจ้าก็เบิ่งข่อยแหน่เนาะ
ลักษณะ
นี่บ่มันมีมันมีสระอามอง
อ้าว
เออ
เกิ้งอยู่เออ
เออเออเออเข้าใจแล้ว
บัดที่นี่หางโตล่างๆที่แนมบ่เห็นชัดน่ะ คือ78อืมก็สิเว้าแม่นมัน
เจ็ดแปด
ไปเห็นอยู่มัน
มันตัวดำ
ล่างบ่ล่างบ่
สิล่นกระดาษ
แม่นตรงที่ใกล้ๆกับ 79 นี่เออ
เจ็ดแปด อันข่อยถามแหน่บาทนี่ อัน
อืม
หันว่าหกสี่เจ็ดนี่มันสิเป็นเก้าสี่เจ็ดได้บ่มันต้องกลับไปได้เจ๊
ให้ FC พิจารณาเอาบ่ะ
ก็พิจารณาเอาแล้วก็เห็นซ้ำนี่เนาะ
อืมเจ้าเห็นซ้ำนี่เนาะ
แม่นข้อยเห็นซ้ำนี่
อันกลับไว้เนาะซะเนาะกลับไว้เนาะ
เว้ยเด้อ ยังมีโตข่อยมักอยู่เด้อ
ป๊าดข่อยสิเขียนเบิดบ่บาทนี่
ยังสิมีอีกแผ่นหนึ่งอยู่ดิ
อื
สองคู่นั่นเหรอ
อะสองคู่หนึ่ง
ตัวใด ตัวใดเอา
บัดที่นี่มีซ้ำนี่มีซ้ำนี่แล้วท่านมรรคทายกน่ะจับขึ้น
เออ
อ๋อ
โยกขึ้น
เออ
อ่ะ
จังซี่แม่นบ่
มันมีซ้ำนี่
อืมค่ะ
อืม
อืม
จังซี่เฮ็ดคือกุดแห่น่ะในในความฝันน่ะ
โอ้อันนี้มันความ
อื
เออ
ฝัน
ม
ยกขึ้นจังซี่อย่ายกหลายเหม็นบ่
บ่เหม็นดอก
เจียน
บ่เหม็น
เอา
เออ
เอาบาดนี่
เอา นี่เลยนะคะคนจับยกขึ้นจังซี่เลย อืม แต่ว่าตัวแดงจิกซีกอยู่เด้
ห่วยคือว่ากีกซีกอยู่นะ
คือบ่จึงครึ่งบ่เจ้
มันมันมัน
ว่าจึงครึ่งเนี่ย
มันแดงเนี่ยที่นี่มันแดงเด้
โอ
อ่า
แต่ว่ามันดำอยู่ตัวเดียวอะ
้
โอ
ดำตัวเดียวคื
้
ในความฝันน่ะแม่นมันมัน
อเจ็ดแปด อืม
มันแนมไม่เห็นเหมือนเหมือนตัวคนอื่น
ค่ะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้มันดำดำแต่อันนี้มันแดงกิ๊กซีกอยู่เนี่ย เนี่ยในทั้งเบิดเนี่ย
อืม
อืมเพิ่นก็ยกขึ้นจังซี่
อืม
จังซี่ อืมยกจังซี่ แล้วคนที่อยู่ในวัดอะโฮเซ็งโลดก็เจ้าตบมือคือกันกับแบบว่า
เขาอันดีใจเขาฮู้เขาฮู้
ดีใจเขาโฮ อันน่ะในความฝันน่ะ
ค่ะ อ่า
ตื่นขึ้นมาตีสามข่อยก็ห้องเพราะข่อยแล้วโอ้ขึ้นมาพ่อใหญ่อันเบาหวานข้างๆว่า
เกือบหอน
เกือบพ่อใหญ่เบาหวานข้างๆว่าเป็นอีหยังอู้ฝันฝัน
เออ
จนไหลบ่
ว่าซั่นฝันคักฝันแน่ว่าซั่นน่ะ
เกือบเราบ่เห็นเจ๊จินดาเนาะนี่
เนี่ย แม่น
เอานั่นได้ฟังสองตัวนั่นนี่เว้ย
บาดที่นี่สองตัวนั่นนะพี่น้องเด้อสองตัวที่มักบ่เกี่ยวกับฝัน
จังว่า บ่เกี่ยวกับฝัน
อืม
บ่เกี่ยวกับฝันเลย
เขียนใส่น้ำกันบ่
ใส่น้ำกันโลดมัน
อืม
ไปน้ำ
ก็เห็น
เออเอา
กันเลขชอบเลขชอบ
เลขมากเลขชอบ
เลขมักเป็นเลขเบอร์โทรน้องเบลที่งวดมังแล้วบ่ได้ทันออกแม่นบ่
อืมตัว
ที่น้องเบลโทรขึ้นมาแล้วโทรศัพท์ข่อยมันระเบิดก่อนเนาะที่เก้าหาเจ็ดเนาะ
อ๋อ
เหลือแต่เบอร์โทรน้องเบลสี่หนึ่ง
อืม สี่หนึ่งเอา
อืม
คือส่งมีสี่เนาะเด็กข่อยก็มีสี่ได้เก่ง
นี่สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งใส่นี่เนาะ
อืมแม่นแล้วข่อยมากบ้านเลขที่ข่อยนำสี่สองทำนี่เลย
อืม ว้าบาทนี่
อืม
อืมมันหยังเนาะ
มาตรงกันแท้หันนี่
นี่
ข่อยจอฟังเลขเจ้ามันสิตรงเลขข่อยบ่เอาเจ้ายกเจ้ายกเลขเจ้าข่อยสิเอาเลขข่อยให้เบิ่งข่อยอุตส่าห์บ่ปากเลยนี่
บ่มักจังล่ะ นี่ เจ้าอย่าปากข่อยมาแล้ว
เนาะแม่รัดเนาะว่า
นี่
เออ
อันนี้บ่ได้มาเขียนเอาใหม่
ถ้าฟังเลขเจ้สิตรงกับข่อยบ่
อืม
ข่อยมักอันเพิ่นเพิ่นบอกว่า
อืม
นี่โตซ่อนโตเลยบ้านเลขที่ที่บ้าน
เอ้ยบาทนี่
อืม
แล้วก็เบอร์โทรน้องเบล
เออ
อืม
อืม
มาที่นี่มันมีเกี่ยวอีหยังสักอย่าง
เออ
เพราะว่าอันบอกค่อยๆนะพี่น้องเนาะผมบ่ได้บอกผู้ใดเด้อ
เออ
บอกเลยก็เบิ่งมาเว้าสู่ฟังเจ้าว่า
อืม
อืม
ก็เจ้าว่ามันตรงกับไอ้อีหยัง
เออ เซนเซอร์
จื้อจื้อ
ตุ๊ดตุ๊ด
ตุ๊ด ๆ อา
ของ
อา
ตึ๊ดตึ๊ด
ตุ๊ด ๆ
ตุ๊ดตุ๊ด
ไอ้สิเว้าดีเด้อมื้อนี้
เสียขาดหลายค่ะ
เออ
เอาบ่ต้องเว้าหัวมันล่ะ
เออ
บ่ต้องเว้ามันยากแค่โตนี่น่ะโต๊นี่น่ะโตนี่น่ะ
อืม โอ ย
อืม
ว้าย
บาดนี้เบิกทรัพย์ซะมาอุกอังเอาแท้จ้ะบัดนี้เจ๊จินดาหรือสิตรงกันบ่ฮึข้อยก็ท่าฟังเลขเจ้าว่าสิตรงของข้อยบ่ซั้น
อืม อืม
วันเมื่อเจ้ามาหากันอยู่บ่เมื่อคืนนี่
เดะ บ่ได้มาหาแหม อั่นข้อยก็ปล่อยเลขข้อย เพิ่นก็โทรมา
บ่
อยู่หั้นเด้ออย่าหนีไปไสหั้นว่าสามตัวสิแตกงวดนี้ท่าข้อยอยู่หั้นเพิ่นว่าข้อยก็บ่กล้า
อืม
เจ๊จินดาน่ะ
หนี
มา
แม่นแต่ว่าอั่นเพิ่นเขียนเลขออกมาข้อยละอุกอังเอา
ตัวนี้ตัวนี้มันสำคัญเลย อันนี้เบอร์โทรน้องเบล
เอาเอาอังมาโน่
อืม
โอ้ย บาดตานี้เด้อ
เห็นบ่
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเราบัด
เอาเด้อค่ะเด้อทางงวดนี้นะคะ อยู่ในกระดาษนี่นะคะถ้าบ่ออกนะคะนกแต่แต่นะคะ
อืม
บินข้ามกอไผ่นะคะ
อืม
ผู้ใดอยากเห็นของไงให้ผัวซุมเจ้ามาหาข่อยเลยโลดนะ
ข้อยย้าน
ข่อยอย่าอย่าว่าเด้ออาเด้อ FC เองแต่บอกว่า
อา
เออ
มาจับ
เออ นิสัยบ่คือเบิกทรัพย์เพิ่นว่า
เอา
อืม
นิสัยไม่เรียบร้อยเพิ่นว่า
อันนี้ของ เจ๊จินดาค่ะ
อืม
เดี๋ยวข่อยยกให้เจ้าเจ้าสาธยายไป
อืมเนี่ย
เอาเอาเจ้าสอยไหม
บัดนี้อืม
อืม
เจ้าสอยไหม
อ่ะสวยๆเนาะ
โอ้
สวยๆนกแต่แต่บินข้ามก็ไปนะถ้าเลขในกระดาษนี่บ่ออก ผู้ใดอยากเห็นของใหญ่ให้ผัวเจ้ามาหาผู้ขาโลด
ข่อยเห็นมาแต่ไกลพู้น
นะ
ข่อยเห็นมาแต่เจ้าจอดในป่าพู้น
แม่นแล้วมันสวดทั้งหน้าเนาะ
เออข่อย
มันละคลึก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 มาเก็บมันละข่อยได้มาเอาผัวจะได้อุปอ
เห็นไปค่ะ เห็นชัดไปพี่น้อง
โอ้ยผัวข่อยใหญ่คือหยังนี่ใหญ่แต่โตเด้
น่ะเออ ขี้โพ ขี้โพ
เดี๋ยวค่อยเบิ่งที่หลังนะครับผม
นี่เด้อค่ะเห็นบ่ของเจ๊จินดา แต่ว่ารู้สึกแล้วล่ะรู้สึกว่าสิตรงกับเบิกทรัพย์ซะพ่อเจ๊มันอยากมาหาเบิก
เจ๊ดำ สีติดหัวบ่
อันเขาบ่ติดปานใดดอกลูก
ทรัพย์ละแหม่
อืม
ไฮไลต์ไฮไลต์
มันสิบ่ได้ tag team ถูกซะบ่บาดนี่
อ้าวอันนี้เกาะออกเบิดพู้นแหล้วโอบออก
สิบ่ได้ฟ้อนเทิงคู่ซะบ่
มัน
มาซะก่อน
บาดนี่
ก็จะได้ฟ้อนตัว
เบิ่งเด้อเลขเจ๊จินดา
ลืม ลืม ลืมว่าเขาทาสี
อันที่เขียนเขียนมาที่แรกก็บ่นั่นดอก
เดี๋ยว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 ขอฝาก FC เนี่ย
ไม่หยังล่ะ
ไว้ ผมมันติด
FC บอกว่าคันผู้ขาดอ่ะมาหาเบิกทรัพย์เลขเลขเบิกทรัพย์สิบ่เข้า
เออ
คันข่อยโหจังจังข่อยก็ไปหมุนให้มันเข้าของเจ้าของข่อยก็รวยกวนทุกงวดตัวนะ ก็เลยอยากว่า
เด้
หมูข่อยก็จะเก่งปานนั้นเขาว่าข่อยบ่บ่แม่นข่อยเป็นแม่นางทั้งหกหรอบ่
เอา เจ้าก็หมุนให้มันตรงกัน.